เวลาที่พระภิกษุป่วย ถ้าไม่มีการดูแลอย่างใกล้ชิดโอกาสในการที่จะป่วยหนักขึ้นไปเรื่อยๆ มีโอกาสสูง ยิ่งพระภิกษุผู้ป่วยไม่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือการแพทย์ ดูแลอุปถากอย่างใกล้ชิด เพราะด้วยต้นทุนงบประมาณค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปเสียค่าอยู่ยา เมื่อพระภิกษุไม่มีงบประมาณเงินทองมากมายขนาดนั้น ถ้าปรารถนาจะบำเพ็ญบุญกับภิกษุผู้ป่วยในวัดต่างๆ เหล่านั้น ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา เพราะการได้ดูแลใส่ใจโดยผ่านการอุปถัมภ์ดูแลของพวกเรานี่แหละ จะทำให้วัดต่างๆ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลพระภิกษุที่ไม่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาจจะมีสถานที่มีห้องมีกุฏิที่รองรับกับภิกษุผู้ป่วย มีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ในการดูแลอุปถากท่านเป็นเบื้องต้นพื้นฐานก่อนก็ยังดีก็ยังเป็นประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อย่าปล่อยให้ภิกษุผู้อาพาธไม่ได้รับการดูแลใส่ใจหรืออุปถากบำรุงจงขนขวายในการที่จะเข้ามาดูแลพระภิกษุผู้อาพาธเหล่านั้น ผ่านโครงการในการพยาบาลสงฆ์อาพาธได้ ซึ่งจะสามารถมีศาสนาทายาทที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นผู้นำในการเผยแผ่พุทธคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป และเป็นเนื้อนาบุญอันดีให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ด้วย เพราะฉะนั้นลมหายใจของทุกคนที่ยังเหลืออยู่ พระภิกษุสงฆ์เมื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ได้อาศัยลมหายใจที่เหลืออยู่เพื่อการประพฤติธรรมเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมทั้งหลาย และญาติโยมทั้งหลายก็ได้ใช้ลมหายใจเป็นไปเพื่อการบำเพ็ญบุญอันเลิศต่อเนื้อนาบุญอันดีต่อไป เป็นโอกาสเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งตนและบุคคลอื่นด้วย เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็อนุโมทนากับทุกท่านผู้มีส่วนแห่งการได้ช่วยกันอุปถากดูแลพระภิกษุสงฆ์อย่างใกล้ชิด มาเยี่ยมยามถามข่าวสารทุกข์สุขดิบมาถวายกำลังใจอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน แม้ไม่ได้เสียเงินเสียทอง แต่อย่างน้อยๆ มีโอกาสได้มาวัดมาวาถามหาภิกษุป่วยว่ามีไหมโยมจะคอยอุปถากอุปถัมภ์ท่านเองท่านป่วยไม่สบายเรื่องอะไร โยมยินดีที่จะอุปถากอุปถัมภ์ท่าน อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านได้ภาวนาในการที่จะดูแลภิกษุป่วยเหล่านั้นแล้ว ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขออนุโมทนาหากมีญาติโยมท่านทั้งหลายมีส่วนในการตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ต่อภิกษุป่วย ก็ขออนุโมทนาให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขตลอดสิ้นกาลนานเทอญ